สวัสดีครับเจ้าหนูแล้วก็วัชรพลครับโอ้โหยินดีด้วยเลยกับชัยชนะวันนี้ครับผม
จ้าจ้าขอบคุณมาก
เป็นไงบ้างครับเจ้าหนูฟอร์มวันนี้
โอ้ดีชกดีมาก ดีกว่าไฟต์ที่แล้วอีกนะ
อืม
แข็งแรงกว่าไฟต์ที่แล้วอีกนะ
ครับ
อ่า
หวังถึงแชมป์ไหมครับทัวร์นาเมนต์นี้
ตามแผน
ส่วนน้ำเงินครับนี่ถือว่าเป็น
มีลุ้นนะ
ดูจากสายตาเจ๊หนูก็น่าจะมั่นใจนะแต่ว่าไม่ยังยังไม่อยากพูดตอนนี้
อ่าว่าจะ เด็กขยันซ้อม เด็กเขาตั้งใจมาก เด็กเขาไม่ได้กลับบ้านไปไหน
ครับ
ตั้งใจซ้อมอ่ะ โอกาสชกมวยรอบมันน้อยมากอ่ะ
ครับครับ
อย่างนี้มันก็ต้อง
เสาเอกอ
มันก็ต้อง ต้องสู้กันไปเนอะ
อ่ะน้องเป็นไงบ้างครับวันนี้
ดีใจครับ
เข้ารอบแล้ว
ครับผม
ตั้งเป้าไว้ถึงไหนครับมวยรอบครั้งนี้
แชมป์
ถึงแชมป์ครับ
ต้องแชมป์
เมื่อเมื่อกี้ตอนถามไม่พูด แสดงว่ายังไม่มั่นใจ ตื่นเต้นดีใจ
ต้องไปถึงแชมป์
อืมจังหวะลงโดนอะไรเนาะ
โดนศอก
โดนสองแต่ว่าก่อนหน้านั้นโอ้โหก็สะสมแบบชุดใหญ่เหมือนกัน
ครับผม
แล้วคิดไหมว่าเกมจะจบแบบนี้ครับ
ไม่คิดว่ากลับเบียด ๆ ไป
อ๋อกลับเบียดเบียดไป
เรื่อยๆ ครับ ครับ ค่อยๆกินไป
ง่ายยากกว่าที่คิดยังไงบ้างครับไฟล์นี้
ก็ไม่ได้ผิดจากที่คาดไว้เท่าไรครับ
อืมอืม
ครับ ก็คิดว่าเบียด ๆ ไว้ ค่อย ๆ กินไปครับ
อืมค่อยๆกินไปเรื่อยแต่ว่าเกมวันนี้จบยกสี่
ครับผม
คิดว่าจะน็อกไหมก่อนขึ้นชก
ไม่ได้คิดว่าจะน็อกครับ ครับ คิดว่าจะเบียดไปเรื่อย ๆ ต่อยเรื่อย ๆ ครับ
คิดว่าน้าเฮงดูอยู่ไหมครับไฟล์นี้
มาด้วย
ก็คิดว่าน่า ดูอยู่ครับ
อ่ะพูดอะไรกับน้าเฮงหน่อยครับ
ก็ ผมจะพยายามไปถึงแชมป์ให้ได้ครับ เพื่อน้าเฮงครับ
ครับผมอ่ะ
ถึงจะไม่อยู่แล้วก็ยังอยู่ในใจเสมอครับ
ครับผม
ครับ
ครับ ยินดีด้วยครับน้อง
ครับผม
วัชรพลมีนาโย
โดนโดนตั้งแต่ยกสองแล้วยกที่โดนอะไรก็ร่างกายเดี๋ยวนี้มันไม่ฟื้นดูเนื้อไม่พองเลยไปนี้เนื้อไม่ตึงเลยไม่มันมันซ้อมดีแต่คือมันไม่มันไม่ฟื้นเลยมันตรงไหนเจ็บตรงไหนบ้างฮะเจ็บเจ็บข้างไหมหัวเจ็บไหมแต่มึนใช่ไหม
รถพี่น้องเขาลดเยอะไหมครับไฟล์นี้
ก็ประมาณห้าโลอ่ะ
ห้าโล
ครับผม
มันก็ปกติเนาะพูดถึงไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่
ใช่ปกติปกติ
ปกติ
ซ้อมซ้อมดีดีมากเลยแต่โดน
ครับ
ไปโดนก่อนมันมันเลยสะสมต้านอยู่ตัวเขามาดี
ครับ ซ้อมดี ซ้อมดีแต่ว่าโดนครับหนัก
เขามามาทุกหนักทุกลูกยอมรับ
มาถึงงานยอมรับครับว่าหนักทุกลูกครับวัชรพล
แต่เราก็บอกว่าต้องอยู่ให้ยืนถ้าพ้นสองยกก็โอเคอยู่
โดยรวมนี่พอใจผลงานเลยใช่ไหมครับแบบนี้พี่
ต้าน ก็ถือว่าระดับหนึ่งอ่ะแต่ต้องพัฒนาอีกต้องสร้างความแข็งแกร่งกว่านี้อีก
ครับ อืมอืม ครับ อ่ะนี่ครับ
แต่ยังมีโอกาสอยู่ไม่เบื่อเอาหนาไหม
อ่าแล้วเริ่มฟื้นแล้วครับได้น้ำเย็นเข้าไป หน้าตาสดใสขึ้นมาทันทีเลยอ่า
แก
พี่หมอก็ไม่ฉีดตั้งแต่แรกน้ำเย็นเห็นไหมพอได้น้ำเย็นฟื้นเลย
เดี๋ยวแล้ว
นี่ครับพี่หมอก็ดูแลอย่างใกล้ชิดครับนี่ครับมาขอโทษเพื่อนครับวัชรพล
แข็งแรงมาก
อ่ะนี่ครับภาพที่สวยงามนะครับ
ไม่เบื่อ
ห้ายกบนเวทีมันเป็นหน้าที่ครับด้านล่างก็คือเพื่อนร่วมอาชีพครับ น้องสั้นๆกับแฟนมวยครับ สั้น ๆ เลย
ก็ขอโทษครับไฟต์นี้ครับผม
สู้ๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม